ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับ ทางช่องเกษตรผสมผสานนะครับปฐมพรชาแนลนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเตรียม ใส่ปุ๋ยรอบที่2ให้กับต้นฝรั่งกิมจูนะครับ ว่าผมมีวิธีเตรียมการยังไงครับทำยังไงกับใน สวนของเรานี่นะครับ ที่จะ เมื่อใส่ปุ๋ยลงไปแล้วก็จะทำให้ ต้นไม้ของเราที่อยู่ในสวนนี้ได้รับ ปริมาณธาตุสารอาหาร อย่างเพียงพออย่าง ครบถ้วนนะครับ เราก็ต้องดูแล เตรียมการ ในพื้นที่ของเราให้ดีนะครับ มาดูนะครับว่าผมมีวิธีเตรียมการยังไงนะครับ ให้กับต้นฝรั่งกิมจูเราก่อนที่จะใส่ปุ๋ยรอบที่2นะครับ ตามมานะครับผม เราก็เตรียมการ ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้า ในช่องที่เราจะใส่ปุ๋ยนี่แหละครับ ออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะใส่ปุ๋ย ง่ายขึ้นแล้วก็ ทำให้ต้นฝรั่งกิมจูเรานี่ได้รับปุ๋ย โดยที่ไม่มีพวกวัชพืชหรือหญ้าต่างๆนี่เข้ามาดูดกินไปด้วยนะครับ มิฉะนั้นเรา ต้อง ตัดหญ้าออกนะครับ ตอนนี้ ก็กำลังตัดอยู่นะครับผม เพื่อที่จะให้ พื้นที่ของเราเนี่ยดูแลบำรุงได้สะดวกสบายนะครับและก็มีผลดีต่อ หนึ่งนะครับก็คือทำให้ พวก วัชพืชต่างๆ ไม่มีแล้วก็แมลงต่างๆไม่ได้อาศัยใน พื้นที่ในต้นฝรั่งกิมจูนี่ครับ เพราะว่าพวก ถ้ามีวัชพืชแล้วเขาจะมีพวกแมลงพวก ต่างๆเนี่ย ศัตรูพืชเนี่ยให้กับต้นไม้ของเรานี้มาทำร้ายต้นไม้ของเราได้นะครับ เราก็มีวิธีจัดการพื้นฐานก่อนก็คือ ให้ พื้นที่หรือว่าบริเวณที่เราปลูกต้นไม้นี้ให้มัน สะอาดในช่วงหน้าฝนนี่นะครับ เพื่อป้องกันพวกเชื้อโรค ศัตรูพืชต่างๆนี่นะครับ เราก็ต้องตัด หญ้าให้มันเตียนก่อนนะครับ เราก็ได้ตัด หญ้าในล็อกนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ ใส่ปุ๋ยรอบต่อไปนะครับ ดูพื้นนะครับผม ยังไม่ได้เอาหญ้าออกนะครับ เราก็ก่อนที่จะใส่เราก็ต้องเอาหญ้าออกนิดก่อนนะครับ ตอนนี้เราตัด ส่วน รวมออกก่อนนะครับ ก็ให้มันดูสะอาดนะครับ การบำรุงต่างๆก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัดหญ้าออกไป ได้ ครบรอบในการใส่ปุ๋ยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราทำทีละล็อกไปนะครับผม เนื่องจากว่า เราจะทำให้ฝรั่งกิมจูนี่ออกเป็น แต่ละช่วงแต่ละล็อกให้มันต่างกันนะครับ เพื่อไม่ให้ฝรั่งกิมจูนี่ออกมา พร้อมกันทีเดียวเยอะๆนะครับทำให้มันล้นตลาดนะครับ นี่นะครับ เราก็ได้ตัด ออกนะครับล็อกนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็จะมีการใส่ปุ๋ยรอบที่2นะครับ ขอมาติดตามต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ เตรียม การนะครับ ใส่ปุ๋ยรอบที่2แล้วก็การตัดหญ้าการ เคลียร์พวกหญ้าต่างๆให้มัน สะอาดนะครับ ป้องกันหลายๆอย่างนะครับทั้งวัชพืชทั้งแมลงต่างๆนะครับ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผมพบกันใหม่นะครับ